โอ้โหวายไปกระจุกอยู่แถวหลังมันไม่เข้ารายจ่ายเวง รอบนี้
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ก็สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกม Journey to the Well การเดินทางสู่ความมั่งคั่งจากค่าย PG นะครับผมอยู่กับน้องโกยเช่นเคยวันนี้ นะครับมาทุน500 bet 4.5 ไปเลยละกัน auto ไป30 ทีครับ สล็อต ใส่อิ๋ว จะเข้า scatter เลยเหรอ bet จะเข้าเลยเหรอ อุ้ยมาพอดีครับ8หมุนฟรี ที่ bet 5 บาทนะครับน้องโกมาตามสูตรสล็อตนะครับเกมนี้ไม่ได้เล่นนานละ มาย้ำซะหน่อยนะครับสูตรสล็อตแนะนำมาพอดีนะครับสำหรับใครที่อยากใช้สูตรสล็อตฟรีนะครับ น้องโกได้ทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์แล้วนะครับของฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นสำหรับสูตรสล็อต คูณ7หมุนมา อุ้ยเคสแถวแรกไม่มาวะ เอ้า วายเรียงขนาดนี้เข้ารายจ่ายไปดี24 บาท โอเค อุ้ยพระถังซัมจั๋ง บูงได้มาเพิ่มอีก2หมุนครับแล้วได้ อีกเหรอ อุ้ยเป็นทองแล้วคุณผู้ชมครับเลื่อมทองไปดิ เงินรางวัลก้อนโตไปดิครับ ไซอิ๋วเลื่อมทองพระถังซัมจั๋งเลื่อมทอง เข้ากรอบทองแล้วคุณผู้ชม เลี่ยมทองแล้วนะครับ วายมาตั้งเยอะเข้าตัวเดียว ไอ้เวง ซึบซึบ โอ้โหอย่าเพิ่งหมดแค่นี้ได้ไหมมาอีก2ตัวได้ป่ะวาย วายที่เป็นรูปมือ โอ้โหมาอันเดียว มาอันเดียวเหรอ ไม่เป็นไรคุณผู้ชม ครั้งหน้ายังมีครับ เงินรางวัลรวมซัดมา240.89 บาท ไปต่อ เคแถวแรก โอ้ยไซอิ๋วมาเต็มกระดานครับ 105.52 โอเค ได้อยู่นะ ซึบ ซึบ อุ้ยจะเข้า free game scatter อีกหนึ่งตัว อุ้ยอย่าเลย อย่าเลย โอ้ วันนี้มันลุ้นเหนื่อยจังวะ <laughs> โอเคครับ bet ที่ 4.5 นะครับ ลุ้นมือมารัวๆ มือ ฮัลโหล มือ โอ้โห มือหายคุณผู้ชม เฮ้ย เงียบกริบอย่างนี้จริง โอ้โห มาทีเดียว3อันเลยคุณผู้ชมมัน กลั่นแกล้งกันชัดๆ ซึบๆ โอเค พระอาจารย์คำสั่งได้ทำการเลี่ยมทองแล้วเรียบร้อยครับคุณผู้ชม โอเค ได้มือมาอีกแล้ว ซึมมาอีก4หมุนครับ เอ้ย มาอีก2หมุน โอ้ย เต็มกระดานดอกนี้ อะไรเอ่ย ได้เท่าไหร่เอ่ย 76 บาท โอ้โห เอฟเฟกต์โคตรอลังการ ได้น้อยจังอะ อีก4หมุนครับ ค่อยๆปั้นไปนะ ทุนมา500กำไรมา ตีไป500แล้วกัน นะครับ 443 มาอีกแล้ว เอฟเฟกต์ครับ ขึ้นเอฟเฟกต์รางวัลก้อนโตนะ อีก75 บาทครับ เหลืออีก2หมุน ขอมือมาได้ไหมอันนึง ขอมือมาอันนึง ขอมือมาเยอะๆนะ อุ๊ย ตือโบ๊ยไก่ เต็มกระดานมาดีดอกนี้ได้อะไรเอ่ย น่าจะ100กว่าบาท111 บาทจุดห้า โอ้โห เลขสวยมาก ตอง1 คู่5 อีก1หมุนสุดท้ายขอมือได้ไหมอะ มือ <laughs> มาเฉยว่ะ เฮ้ย ลุ้นครับ โอเค อีก1หมุนขอมือมา3อัน โอ้โห ไม่เป็นไรคุณผู้ชม ซึม ไม่แล้วนะครับ วายมาเต็มกระดานขนาดนี้ รางวัลก้อนโตไปอีก100กว่าบาทใช่ไหม โอ้โห ไม่ถึง100 91 บาท ไม่เป็นไรคุณผู้ชม ไปต่อนะครับ ไปต่อดิ อีก1หมุน โอเค โอเค กำไรมา ในรอบนี้นะครับทั้งหมดได้มา434นะครับ ยังไม่เห็นแบบเลี่ยมทอง4ตัวเลยนะ เรามันเลี่ยมทอง4ตัวอยากเห็นนะ อยากเห็นความอลังการนะครับเพิ่มเบ็ดไปเลยคุณผู้ชมถึงเวลาละ12นะครับ12 บาท เข้าเฉย เอาว่า8หมุนคุณผู้ชมครับ มา ที่เบ็ด12 บาท รอบนี้ขอตึงๆเลยได้มั้ยอ่ะ โอเคมือมาอีกอันนึงมา มือมาอีกอันนึงจบๆสวยโอ้เชื่อฟังนะวันเนี้ย <laughs> เชื่อฟังนะวันเนี้ย7หมุนครับ พระถังซัมจั๋งได้ ตัวทองเรียบร้อย อุ้ยพระถังซัมจั๋ง บงบงบง ซึมขึ้นเอฟเฟกต์คุณผู้ชมครับ รางวัลก้อนโตไปอีกรอบนี้ 196.98 ได้เยอะนะครับ ไปต่ออีกหนึ่งหมุน โอ้โห โอเคเหลือมืออีกอันนึงมา มืออีกอันนึงมาได้มุ้ย มืออีกอันนึง โอ้โห มืออีกอันนึงเฮ้ย โอเคมา2อันเลยว่ะ ได้มาอีก2หมุนครับเป็น3หมุน ซึบ มือมา2อันเลยได้มุ้ย <laughs> มือมา2อันเลยได้มุ้ยโอ้ย ยังไม่อยากเลิกเลย มือมาอีกอันนึงได้มุ้ยเอ้ย2อัน ไม่มาว่ะไม่เป็นไรคุณผู้ชม โอ้โหวายไปกระจุกอยู่แถวหลังมันไม่เข้ารายจ่ายเวง รอบนี้ซัดไป402.80 บาทนะครับ กำไรมา โอเคอุ้ย นึกว่าจะเข้า อุ้ย เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ เอ้ยฟีเจอร์พิเศษอ่ะผมเคยเห็น อ๋อโอเค ผมว่า พอแค่นี้ก่อนดีกว่าแล้วกันนะครับดูมันไม่ค่อยอยากจะจ่ายเท่าไหร่สำหรับวันนี้ต้องโกลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ